โอเคครับ ก็ สวัสดีด้วยนะครับผม อยู่ผมเป็นเฟอร์กะ แจก Bypass UGK นะครับผมแบบ CE เนาะ แก้ค่ามั่ว แต่ฉีด DVL แล้วตัวเกมมันจะค้างหรือเด้งอะไรประมาณนี้แล้วแต่เซิร์ฟเนาะ ขอบวก1มาปุ๊บ ก็ได้ แจกโจทย์ตอบรับที่ดีมาก เราร้านเกมเปิดนะครับผม โอเค นี่ โอเค อันนี้ก็ ขอเครดิตด้วยแล้วกัน ถ้าใครไปแจกต่อ ขอให้พ่องตายเนาะ สิทธิ์แท้ เดี๋ยว ให้นี่ไปแล้วกัน อันนี้ตัวใช้ตัวนี้เนาะ โอเค ใช้กดไปตอนอยู่หน้าเกมนะครับผม อย่าลืมลบโทเค็นด้วยนะ เดี๋ยวจอฟ้า แล้วก็มาใช้ตัวนี้ครับ เปิด C มาก่อนก็ได้ ปืดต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 ืด แล้วต้องมาใช้คู่กับตัวนี้นะ นี่ ตัวอะไรอ่ะ คล้ายๆวิน64อ่ะ เขาเรียกตัวอะไรวะ เรียกไม่ถูกว่ะ เนี่ย ตัวเนี้ย เขาเรียกตัวอะไรไม่รู้น่ะ มันเหมือนกับวิน64 AST อ่ะ แล้วก็มากดตรง callback นะครับผม ปึ๊บ แล้วก็มากดโมดูล 2 ทีจะเห็นตัวขึ้น UGK นะ โอเค 2 2 3 ตัว แล้วก็กด คลิกขวา กดคลิกขวา แล้วก็ remove ออกไปเลยเนาะ ดูสคริปต์ได้นะผม เดี๋ยวเอา HXD มาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวกลัวจะมีล็อกคอมอะไรอย่างเงี้ย ชัดดงชัดดาวไม่มี ประมาณนี้นะครับ แจกได้ ฝากแจกต่อด้วยนะครับผม บายบาย เพิ่งลงวิดีโอมาใหม่ก็เลยแจกเนาะ เดี๋ยวมันจะอัปเดตและรีบใช้เลยแล้วกัน บายบาย เวลาใช้อย่าพยายามปิดเกมหรือ ขยับเมาส์อะไรไปพับจอไปเปลี่ยนอะไรเงี้ย ก็คือปล่อยให้มันใช้ให้เสร็จเรียบร้อยก่อน ถึงจะ ใช้ได้เนาะ ก็สมมุติว่าเราเปิด CE ขึ้นมาจับเกม แล้วก็ รอดูว่า ตัว Bypass จะ inject เสร็จหรือเปล่า อันนี้ก็ตัว Bypass จะเป็น รับรองทุก Windows เนาะ Windows 7 Windows 10 Windows 8 แต่ Windows XP อะไรอย่างงี้ไม่น่า ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ ก็ต้องไปลองใช้เอา โอเค ฝากกดติดตามกดแชร์ด้วยแล้วกันนะผม บ๊ายบาย